สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพีเนาะ กับซัม ดาวโจนส์วีไอพีอย่างเดียวเนาะวันนี้เนาะ ประจำวันที่ 27 พฤษภาคมปี 66 วันเสาร์นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ 1 กับ 4 2 กับ 5 แต่เราจับ 1 กับ 5 ให้เด้อ 10 11 14 15 17 19 นะคะ 50 51 5 52 54 55 57 59 นะ 417 215 452 แล้วก็ 451 เนาะ หรือจะจับคู่ไขว้ก็ 1441 2552 1221 4554 1551 4224 เนาะ ก็ขอเป็นเพื่อนทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเด้อ ถ้าเป็นเลขคู่ก็ 240 242 246 248 นะคะ 315 515 715 915 เนาะง่ายๆสั้นๆ เลขคู่เลขคี่นะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ